พี่ปอน วันนี้ที่ประชุมกันว่าบริษัทอาจจะไม่ซื้อรถยนต์แล้ว อาจจะเลือกแบบสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ หรือสัญญาเช่ารถยนต์ ผมอยากรู้ว่าสัญญาเช่าซื้อรถยนต์กับสัญญาเช่ารถยนต์มันต่างกันยังไง
สัญญาเช่าซื้อรถยนต์ก็เหมือนกับแกไปซื้อรถยนต์แหละ แต่แทนที่แกจะใช้เงินสดเป็นล้านไปซื้อ แกก็ไปขอสินเชื่อจากไฟแนนซ์ก็คือกู้เงินมาซื้อรถ คล้ายๆกับกู้ซื้อบ้านกับธนาคารล่ะ
แล้วทำไมไม่เรียกว่ากู้เงินมาซื้อรถไปเลยล่ะพี่ ทำไมต้องเรียกว่าเช่าซื้อ
มันต่างกันตรงที่บ้านแกทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของโครงการ แล้วเอาบ้านไปจำนองกับแบงก์ ฉะนั้นบ้านจึงเป็นกรรมสิทธิ์ของแกทันทีที่โอนจากเจ้าของโครงการมาที่แก
อ่ะ อันนี้เข้าใจ ใกล้ตัว
แต่การทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ แกไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายกับบริษัทตัวแทนขายรถยนต์
อ้าว เหรอ
ถ้าแกซื้อเงินสด แกก็ทำสัญญาซื้อขายกับบริษัทตัวแทนขายรถยนต์แหละ แต่ถ้าแกซื้อผ่อน แกจะทำสัญญากับไฟแนนซ์ โดยณวันที่แกขับรถออกไป แกยังไม่มีกรรมสิทธิ์ในรถยนต์ จนกว่าแกจะผ่อนหมด ทางไฟแนนซ์ถึงจะไปที่กรมขนส่ง โอนชื่อรถเป็นชื่อแก แต่กรณีผ่อนบ้านหมด แกกับแบงก์ต้องไปที่สำนักงานที่ดิน ไปไถ่ถอนโฉนดให้แก
แล้วสัญญาเช่ารถยนต์ล่ะพี่
สัญญาเช่ารถยนต์ก็เหมือนสัญญาเช่าบ้าน จะจ่ายกันกี่งวด ทรัพย์สินก็ไม่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา
อ๋อ
แต่มันมีสัญญาอีกตัวหนึ่งเรียกว่าสัญญาลิสซิ่ง มันอยู่กึ่งกลางระหว่างสัญญาเช่ากับสัญญาเช่าซื้อ
แล้วทำไมเราไม่เอาสัญญาลีสซิ่งล่ะ
ก่อนหน้าที่แกจะเข้าประชุมวันนี้ ก็เคยมีการหารือเรื่องสัญญาลิสซิ่งแล้ว แต่สรุปว่าสัญญาลิสซิ่งน่าจะเสียค่าใช้จ่ายแพงไม่คุ้ม
โอเค งั้นผมไม่อยากรู้แล้วแหละ แล้วเช่าซื้อกับเช่ามันดียังไง นอกจากกรรมสิทธิ์
สัญญาเช่ารถยนต์มันก็มีหลายรูปแบบอีก ขึ้นอยู่กับข้อตกลง อย่างที่แกรู้สัญญาเช่ารถยนต์ กรรมสิทธิ์ในรถยนต์เป็นของบริษัทผู้ให้เช่า ซึ่งบริษัทผู้ให้เช่าต้องรับผิดชอบค่าจดทะเบียนรถยนต์ ค่าต่อทะเบียน และค่าเบี้ยประกันภัย
ครับ
แต่ในสัญญาเช่าอาจระบุให้เรารับผิดชอบค่าจดทะเบียนรถยนต์ ค่าต่อทะเบียนรถ และค่าเบี้ยประกันก็ได้ ส่วนค่าซ่อมบำรุงรถและค่าบริการจัดหารถทดแทนชั่วคราว ส่วนใหญ่ยังอยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทผู้ให้เช่า ส่วนสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ ส่วนใหญ่ไฟแนนซ์กำหนดให้เราผู้เช่าซื้อเป็นผู้รับผิดชอบค่าจดทะเบียนรถยนต์ ค่าต่อทะเบียนรถยนต์ ค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ และค่าซ่อมบำรุงรถทั้งหมด แต่บริการจัดหารถทดแทนชั่วคราว ไม่มีอยู่ในข้อตกลงสัญญาเช่าซื้อรถยนต์
แล้วผลทางภาษีต่างกันไหมพี่
ต่างกันสิ สัญญาให้เช่ารถยนต์มันเป็นการให้เช่าทรัพย์สิน ดังนั้นเมื่อตอนเราจ่ายค่าเช่ารถยนต์ให้กับบริษัทผู้ให้เช่า เราต้องหักภาษีณที่จ่าย 5% รวมถึงถ้าเรามีข้อตกลงว่าเราต้องจ่ายค่าจดทะเบียนรถยนต์ ค่าต่อทะเบียนรถยนต์ หรือค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ เราก็ต้องหักภาษีณที่จ่าย 5% เช่นกัน
งั้นก็แสดงว่าทางบริษัทผู้ให้เช่าก็ต้องเรียกเก็บแวตจากยอดทั้งหมด
ถูกต้องแล้วครับ แต่อย่าลืมภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อ เช่าซื้อ เช่า หรือรับโอนรถยนต์ ห้ามนำไปเครดิต แต่นำไปถือเป็นค่าใช้จ่ายได้
เออ ลืมไปเลยพี่
อีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกไป ค่าใช้จ่าย ค่าเช่ารถยนต์ทั้งหมด ถือเป็นค่าใช้จ่ายปกติของบริษัทเราได้ แต่เดือนหนึ่งต้องไม่เกิน 36,000 บาท เฉลี่ยแล้ว 1,200 บาทต่อวัน
งงอ่ะพี่
คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเช่ารถยนต์ทั้งหมด กรมสรรพากรให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายได้ไม่เกิน 36,000 บาท รวมแวตด้วย ถ้าเกิน 36,000 เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม
อ๋อ ไอซี
ส่วนสัญญาให้เช่าซื้อรถยนต์ที่แท้จริง คือสัญญาซื้อขายแบบผ่อนชำระ ดังนั้นเมื่อตอนเราจ่ายค่าเช่าซื้อรถยนต์ให้กับบริษัทไฟแนนซ์เราจึงไม่ต้องหักภาษีณที่จ่าย รวมถึงถ้ามีข้อตกลงว่าเราต้องจ่ายค่าจดทะเบียนรถยนต์ ค่าต่อทะเบียนรถยนต์ หรือค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ ให้กับบริษัทไฟแนนซ์เราก็ไม่ต้องหักภาษีณที่จ่ายเช่นเดียวกัน แต่การลงเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเราต้องคิดแบบหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา
ยังไงล่ะพี่
ก็เอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดณวันที่ได้รถมา เช่น มูลค่ารถ ดอกเบี้ยค่ารถตลอดอายุสัญญา ค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์และค่าจดทะเบียนรถยนต์ในปีแรกทั้งหมด มารวมกันหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา 20% ต่อปี คือ 5 ปี แต่มูลค่าทั้งหมดต้องมีฐานไม่เกินล้านหนึ่ง
หมายความว่ายังไงอะพี่
ตัวอย่างนะ มูลค่ารถ ดอกเบี้ยค่ารถตลอดอายุสัญญา ค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ ค่าจดทะเบียนรถยนต์ในปีแรก ทั้งหมดรวมกันแล้ว 1.3 ล้าน เราก็หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา 20% จากยอดล้านหนึ่ง ก็คือ 200,000 บาทต่อปี ส่วนเกิน 300,000 เป็นรายจ่ายต้องห้ามทางภาษี
แล้วถ้าต่ำกว่าล้านนึง
สมมุติ 900,000 ก็หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา 20% จากยอด 900,000 เลย
แล้วแวตเรายังต้องจ่ายไหมพี่
ส่วนแวตไม่เกี่ยวกัน คือมันยังเป็นเรื่องการซื้อขายทรัพย์สิน บริษัทไฟแนนซ์ยังต้องเรียกเก็บแวตเฉพาะมูลค่ารถ ดอกเบี้ยค่ารถตลอดอายุสัญญา แต่ไม่รวมถึงค่าจดทะเบียนรถ ค่าต่อทะเบียน และค่าเบี้ยประกัน ถ้าตกลงให้เราผู้เช่าซื้อต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายดังกล่าว
โอเคพี่เข้าใจแล้ว